สวัสดีครับ วันนี้ก็กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน PC นะครับ วันนี้จะพามาดูการ์ดกล่องของขวัญเวอร์ชัน Horror Evil Dwelling Box ครับ ก็การ์ดนี้นะครับถือเป็นอีกการ์ดหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากสำหรับสายเวท รวมถึง Shadow Chaser สาย Auto Spell ด้วยครับ คุณสมบัติของมันก็คือตอนแรกนะครับลด Max HP เรา 1225 แต่แลกมากับการที่เวลาเราโจมตีด้วยเวทมนต์เนี่ยมีโอกาสสูงนะครับที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะ curse ซึ่งถ้าอ้างอิงจากที่คุณซิกมาเคยโพสต์ไว้ เขาบอกว่าโอกาสสูงเนี่ยคือ 50% นะ เป็นอีกการ์ดที่ดีมากเห็น Shadow สาย Auto Spell ที่เซิร์ฟเกาหลีใช้ แป๊บๆมอนติด curse ทั้งฝูง ซึ่งจากเท่าที่เจลองใช้มาก็จริงแบบนั้นเลยครับ ติดง่ายมาก โดยตัวสถานะ curse นะครับ คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยโดนกันมาแล้ว มันจะเป็นที่เราเรียกกันว่าติดตัวแดงนั่นแหละครับ ที่มียมทูตลอยขึ้นมาด้วย ก็เวลาติดนะครับ เดินช้าแบบว่าช้ามาก น่ารำคาญมาก ดังนั้นสายเวทอาชีพอื่น เช่น Warlock Sorcerer ใช้ตอน Guild War หรือว่า PVP ก็ปวดมากเหมือนกัน คือโอเคแหละ ถึงจะบอกว่าแก้ได้ไม่ยาก ใช้ Blessing ใช้ Panacea ใช้ Holy Water ก็หายแล้ว แต่ด้วยความที่มันติดง่ายเนี่ย ก็คือแก้เสร็จติดใหม่ แก้เสร็จติดใหม่ มันก็แอบน่ารำคาญจริงไหมครับ ทีนี้ตัว curse นะครับ จริงๆมันให้ผลมากกว่าเดินช้าด้วย ก็คือมันจะมีลด Attack 25% ทำให้ค่า luck เราเป็น0โดยค่า luck เองจริงๆมันก็เชื่อมกับหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Attack M Attack ค่า Hit ค่าฟรี ดังนั้นอย่างสมมุติถ้าเกิดใช้กับมอนนะครับ มอนก็จะแบบตีเบาลงด้วย ตีแม่นน้อยลงด้วย อย่างถ้าเป็น Shadow เนี่ยครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง save ตัวเราได้ดีขึ้น เวลาโดนมอนลุมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูตอนทดสอบกันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวมาลอง test ตัว raid ให้ดูนะครับ ก็ตัวที่ใช้ในการทดสอบนะครับ จะเป็น Shadow Chaser ครับ สาย Auto Spell แต่ว่าถ้าเกิดใครรอดูแบบของ Warlock เนี่ย เป็นช่วงถัดไปของตัวคลิปนะครับ ก็ skill ที่ใช้นะครับ เป็น skill ยอดนิยมเลยครับ Meteor Storm กับ Duple Light ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ กด buff ก่อนแป๊บหนึ่งนะ จะได้อยู่นานๆ Duple Light นะครับ Preserve Shadow Spell สักครู่นะ Meteor Storm ครับ แล้วก็ Counter Instinct นะครับ เดี๋ยวลองตีจากตัวไข่ก่อนละกัน Duple Light ก็มีโอกาสติดไอตัวนี้นะครับ ตัว curse เนี่ยครับติดแล้ว เอ๊ะเจลืมปิดจอสั่นใช่ไหมเดี๋ยวปิดแป๊บหนึ่งเนี่ยครับก็คือติดค่อนข้างง่ายเลยเนาะนี่ตัวไข่นะครับ เอา drop โล่ด้วย จริงๆหลักๆก็คือตามที่เราเห็นกันไปใช่ไหมครับ มันจะแบบตีเบาลงตีแม่นน้อยลง ไอตอนที่เราตีแบบมอนตัวเดียวเงี้ยครับยังไม่ค่อยแบบเห็นประโยชน์เท่าไหร่ แต่ว่าแบบเวลามอนลุมเงี้ยครับถือว่าดีมากเลยนะ เพราะว่ามันจะแบบไอ้นี่ไงไอตัวที่มันมาลุมเรา มันจะแบบว่าตีเบาลงด้วยตีแม่นน้อยลงด้วย เนี่ยครับ rate ติดประมาณนี้นะ เนี่ยติดแล้วแดง2ละ แล้วแบบสมมติแบบเวลาถ้าเกิดเราจะเดินหนีเงี้ยมันก็เดินได้นะเพราะมันเดินช้ามากเลยใช่ไหมสมมุติแบบเวลามันลุมเยอะๆ Meteor ลงแล้วเราเดินหนีก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองตีให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาก่อน ส่วนใหญ่ก็คือจะติดแหละเนาะก่อนตายทุกตัวเลย อันนี้เจมีตีวืดบ้างนะโทษทีตียังแบบฮิตยังไม่ค่อยถึงใช่ไหม เดี๋ยวหาแบบกองใหญ่ๆแป๊บนึงแล้วกัน2ตัวโอ้ย4ตัวนี้ไม่รู้ไหวเปล่าถ้า Meteor ไม่ลงมันจะไม่ไหวไง เนี่ยครับก็พอได้อยู่เนาะก็ติดทั้งกองเลยเนาะขอแค่ Meteor ลงได้แล้วก็แบบถ้าเกิดสมมติไม่ไหวจริงๆก็เดินหลบก็ได้อะไรงี้ ก็ทำให้แบบเหมือนแบบคล้ายๆกับเวลาโดนลุมเยอะๆเงี้ยครับก็สู้ง่ายขึ้นนะสำหรับสายนี้ เดี๋ยวลองดูอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ จริงๆถ้าเกิดไปตีตัวที่เจแบบตีโดนแบบ 100% เงี้ยแล้วแบบ Meteor มันตกง่ายกว่านี้มันน่าจะแบบว่าติดง่ายขึ้นนิดนึง อันนี้บางที Meteor มันลงช้าเพราะตีมิดเนี่ยแหละครับ แต่ก็เนี่ยครับประมาณ 4-5 ตัวก็ไม่มีปัญหาเนาะ curse ก็ติดรัวๆ ทีนี้เดี๋ยวพามาดู skill ของสายเวทบ้างนะครับก็เป็นตัวแจ็คฟอสของ Warlock ละกันแต่ว่าตัวเจไม่มีการใส่คาถานะครับก็ดังนั้นเดี๋ยวขอใช้เป็นตัว Shadow Chaser ตัวเดิมนะครับแต่ว่าจำ skill มาก็คือมันอาจจะไม่ได้ skill แรงหรือว่าไล่ skill ไวเท่ากับ Warlock นะครับแต่ว่าเราดู rate การติด curse พอละกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมาลองแบบนี้เพราะว่ามอนเป็น undead ครับจะได้ไม่ติดแช่แข็งจะได้ดูแบบตัว curse ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเจวิ่งหาแบบเยอะๆก่อนละกัน ประมาณนี้นะเดี๋ยวลากเข้ามาก่อน อันนี้ถ้าเกิดมันหลุดเยอะๆเราจะตายไหมเนี่ยแต่ว่าไม่น่าเป็นไรมั้งครับมอนเวลไม่เยอะ นี่นะครับ rate ติดก็ประมาณนี้เนาะก็ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยครับครึ่งกองพอดีเลย เดี๋ยวลองใช้อีกทีนึง นี่นะครับก็คือติดค่อนข้างง่ายแหละครับ 50% ตามที่มันบอกเลยแล้วเหมือนแบบนึกภาพว่าเราเป็นแบบ Warlock อาจจะแบบเล่นสู้คนไงครับคนมากลุ่มหนึ่งไล่ skill ทีติด curse หมดก็โอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ กองนี้ตายละเดี๋ยวหากองใหม่นิดนึงแล้วกันครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเจกด AG แล้วกันครับจะได้เดินไวๆหน่อย จริงๆไม่ต้องกดก็ได้นี่หว่าเจลืมไปว่าเจมีปิโก้ด้วยนะ นี่นะครับกองหนึ่งพอดีเนาะ ตายก่อนไหมเนี่ย นี่ครับติดแดงแบบครึ่งกองอะไรเงี้ยบางทีก็เกินครึ่งกอง เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาอีกสักกองหนึ่งแล้วกันเนาะ SP หมดพอดี เลือดก็จะหมดด้วยที่จริง หากองใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งนะอันนี้กองเล็กไป เฮ้ยเจอไอ้นี่ด้วยกัน อย่าไปสู้มันเลยเดี๋ยวตายเอง ตึ๊ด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  ประมาณ5ตัวพอไหม1 2 3 4 4ตัว อีวิวดูอีกตัวหนึ่ง อ่ะไป เอาไม่โดนตัวนี้ เนี่ยครับ rate ก็ประมาณนี้เนาะครึ่งกองพอดี ไม่ถึงด้วยรอบนี้ต่ำกว่าครึ่ง แล้วแต่ดวงใช่ไหมบางรอบก็เกินบางรอบก็ไม่ถึง อันนี้เข้าไปลากตรง2ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย1 2 3นี่นะ1 2 3 4 5อ๋อแต่ว่ามันตายเลยนี่หว่าพวกนี้ แต่ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ rate ทีนี้นะครับเดี๋ยวขอมาพูดถึงการ์ดทางเลือกบ้างละกันเพราะว่าอย่างเจ้า Evil Dwelling Box เนี่ยราคาถือว่าค่อนข้างแพงเลยครับอย่างของเซิร์ฟ Chaos เนี่ยจำได้ว่าสมัยเปิดตัวแรกๆนะครับประมาณ 7-8 พันบาทได้เลยส่วนตอนนี้ก็ถือว่าถูกลงมาเยอะแล้วครับเหลือประมาณ 1,500 บาทแต่ว่าก็ยังถือว่าแพงระดับหนึ่งจริงไหมครับ ก็ตัวแรกที่จะพูดถึงนะครับก็จะเป็นเจ้าปลาดาวแดงเลยครับ Red Iluma อันนี้มันจะคุณสมบัติเหมือนกับเจ้ากล่องของขวัญแบบเป๊ะๆเลยครับก็คือติด curse จากการโจมตีด้วยเวทมนต์แต่ว่าโอกาสมันจะเหลือแค่ 10% นะครับก็ถ้าเกิดสมมุติเราใช้แบบทั่วๆไปนะครับแบบเก็บเวลขำๆไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยเจว่า 10% ก็ถือว่าโอเคนะครับและอย่างราคาเนี่ยถือว่าถูกกว่าเยอะเลยครับเพราะว่าอย่างราคาในวันที่ทำคลิปเนี่ยจะเป็นประมาณ 5M นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่มีคนพูดถึงบ้างเหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้เชียร์ให้ใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าไข่ดาวแมกโนเลียอันนี้สาเหตุเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเหลือแค่ 5% แล้วครับแล้วก็ตัว mechanic เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนเหมือนกันคืออย่างตัวปลาดาวหรือว่าตัวกล่องนะครับมันจะติดโดยการโจมตีด้วยเวทใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นกายภาพแล้วก็ถ้าเกิดอย่างเป็น SC ใช้เนี่ยตัวเราเนี่ยเป็นตีธรรมดาทีละเป้าใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นเวทหมู่ดังนั้นมันก็จะติด curse แค่ตัวที่เราตีอยู่ครับส่วนสายเวทก็แน่นอนว่าเป็นในทำนองเดียวกันครับก็คือทีนี้เนี่ยไม่ติดเลยไม่แน่ใจว่ามีสายกายภาพตัวไหนใช้แล้วแบบ work หรือเปล่านะครับอย่างถ้าเกิดเล่นแอดปั่นเนี่ยก็น่าจะติดง่ายอยู่แต่ว่าปกติของแอดปั่นเนี่ยปั่นแป๊บๆมอนก็ตายแล้วก็ดูไม่ค่อยน่าจะคุ้มเท่าไหร่ครับ โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ยังไงถ้าเกิดถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่ปูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.